สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ล้าน
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพ่อใหญ่ล้านนะครับ
วันนี้เลี้ยงช้างอยู่
วันนี้ก็คือพ่อใหญ่ล้านจะพาพังบัวนาอาบน้ำนะครับ
อ้างหาอ้างเปิดเบิ่งบ่
ฝากถึงพ่อใหญ่ล้านฝากถึงลูกเขยไหมครับ
มาเลี้ยงช้างหน่อย
ฝากถึงลูกเขยนะครับ ตอนนี้ลูกเขยกลับบ้านนะครับ ตามหาลูกเขย
โอ้
ลูกเขย มาเลี้ยงช้างหน่อยนะครับผมลูกเขยกลับบ้าน ลูกเขยอยู่สระบุรี ตั้งแต่จากเดือนแล้วฮะ
2 เดือน
2 เดือนแล้วนะครับ ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ตอนนี้ให้พ่อตาเลี้ยงช้างคนเดียว2 เชือกเลยนะครับ ปกติก็ ลูกเขยเขาก็จะเลี้ยงตัวนี้นะครับ พังบัวนา ตอนนี้พ่อตามาเลี้ยงให้สบายเลยนะครับ กลับบ้านไปเที่ยว
พ่อตาใจดี เลี้ยงให้ลูกเขย
เลี้ยงให้ลูกเขยเลยวะ
ว่าความดีนะ พ่อตาใจดีเลี้ยงให้ลูกเขย
พ่อตาใจดีนะครับ เลี้ยงให้ลูกเขยนะครับ ฝากไปถึงลูกเขยด้วยนะครับ อาร์มนะครับ ลูกเขยอาร์ม ตอนนี้พ่อตาคิดถึงมากเลยนะครับ ตอนไหนจะกลับ หรือว่าพ่อฮะ
ไม่มีคนหาปลาให้กิน
ไม่มีคนหาปลาให้กินนะครับ ไม่มีใครไปตัดหญ้าด้วยนะครับ
เงินซื้อกับข้าวก็ไม่มี เงินเดือนก็ไม่มี
เงินซื้อกับข้าวก็ไม่มี เงินเดือนก็ไม่มี อ้าว ลูกเขยก็หาอีก
ช่วยกันหน่อย
ฝากถึงลูกเขยด้วยนะครับ ที่ลูกเขยดูอยู่ ไออาร์มนะครับ อาร์มสระบุรีนะครับ มาดูช้างด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อตาเหนื่อยแล้ว พ่อตาแก่แล้วนะครับ
พ่อตา60แล้ว 60 ปีแล้ว
อันนี้ไปผูกไว้ได้ ผูกนี่นะ
อันนี้ปล่อยไปบ้านเลย
อันนี้จะโอ้เขาจะเดินไปบ้านเลยนะครับ เดินไปเองเลยนะครับ พังบัวนานะครับ นี่นะครับเขาเดินไปกินหญ้า กินหญ้าเองหยิบเองอะไรเองเลยนะครับ เชื่องมากเลยครับ ช้างเชือกนี้ นู่น ตอนอันนี้ก็คือพ่อใหญ่ล้านของเราเขาจะไปเกี่ยวมาคนเดียวเขาเลยนะครับ นี่ครับมาให้ช้าง เดินมาเองหยิบเอง ผูกไว้ได้แบบนี้วันนี้นะ ผูกไว้น้ำบ้านในห้อง
ร่มของวันเขาร่มของวัน
อ๋อช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็จะผูกไว้ข้างในบ้านเลยนะครับ เข้าร่ม เป็นช้างอีกเชือกหนึ่งที่นิสัยดีมากเลยนะครับ ใครก็เข้าได้นะครับลูกหลานของแกก็เข้าได้สัมผัสได้จับได้นะครับพังบัวนา
บอกเขาแน่ ไปอยู่โลกสวยสบายเลย
ช้างนี้
พ่อตาไปอยู่โลกสวย
เจ้าของเขาก็ ว่า ถ้าว่าสวนเปิดก็ไปอยู่โลกสวยสบายเลยนะครับช้างเชือกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักนอนวะ เนี่ยตรงนี้จะเป็นหลักนอนของเขา
นอนหลักนอน เอาเข้าไป
ว่าลูกเคยบ่ เนี่ยพังบัวนานะครับ
โอ้เขาไปตั้งขึ้นน้ำ โอ้ย เงินมาให้ใส่แน่ เอาเงินมาให้ใส่แน่ บ่มีเงินซื้อยาให้สร้าง
เออลำบากแห้ง
ค่าน้ำมันรถก็บ่มี
เออ
โอ้ยไปตัดหญ้าก็ต้องใส่น้ำมันตัวใส่น้ำมันกาแฟเอ็มร้อยตัว ไปตัดหญ้าก็ต้องใส่กาแฟเอ็มร้อยน้ำมันรถน้ำมันคนน้ำมันบ่มีเงิน เสเหลือแน่
เออ
5,000 5,000เขาก็ว่า เขาบ่ให้
<laughs>
เงินหลวง 5,000บ่ได้ใส่เลยโอ้เขาบ่ให้เขาว่า
เออ
แต่เงินยังซื้อหญ้าให้สร้างกิน ซื้อน้ำมันรถซื้อหญ้า
สร้างกินหลายนำ
สร้างกินหลายทางมันถ่องไง
เออ
ยังก็ ฮะ เฮ้ยส่งรูปไปให้ดิ ส่งรูปไปให้ดิ
กินเองเลยครับ
ส่งรูปไปให้มิจิลีเลยโทรไปกับบ่รับเลย
นี่ครับกินในรถเลย สุดยอดเลือกกินเอาแต่ใบสวยๆอ่อนๆนี่ครับ
โอ้ มีสั่งงามๆบ่ส่งไปให้เลย
ช้าง VIP นะครับบัวนานะครับต้องเลี้ยงดีหน่อยครับ
บ่มีเรื่อง
ยายนะครับ ดูเวลาเขากินมีเสียง
ปอดอ้อมหารอบผมนี่ ปอดอ้อมหารอบผมว่าพูดซื่ออยู่
มาไหน
หาแย่
โอ้เยอะแยะเลยทั้งผุน
เออนี่
มาสิ
เฮ้ยขึ้นเลยหาโตพอดี
แม่นบ่ เรามันได้บ่ราคาน่ะสะ
แม่น่ะ ได้ยังไง
ฮะ
ได้ยัง
คุณนี่
ไงนะ ซานเอาแย่มาดูดิ
เออ
เอามานี่
เฮ้ยนั่นก็ติ
ได้ยักโต
ฮะ
นี่ป้า
ปลาผู้ใดบุนี่ มันแม่นปลาลูกพี่บ่บ่แม่น
แม่น
เอาไปเลยเอาไปเฮ็ดเลย
มันบ่แม่น
มีแนวกินอยู่
ไอ้โทษทาลูกพี่แม่นปลาเราบ่แม่น
บ่แม่น
ใส่มันเต็มจ้ะ
เอามาหลายมือเหรอเอาหมอมันเอามา
เอาไว้ไว้นี่เลยไงมันหาเขามาถามบอก
บ่มีคนมาบอกเขาไปเบิดแล้วเขาบ่มา
มันหายแล้วบ่มีไผมาดอก
บ่มีไปมาเอาไปเลยนาย
หายโควิดมาเลย
มันคือไอ้อันนี้นะเดี๋ยวให้ตอนนี้
บ่
เอา
เอาเงี้ยวเบิ่งเบิ่ง
มาขี่เบิ่งเยอะ
ถือมานี่
หลักใหม่นี่แห้งครับ ป่อนป่วยสบายไปได้ป่อนก็ได้ อาปากที่
นึกว่าแต่ไปเอาสับปะรด
ไปว่า
ฮะ
ไปเลย
นึกว่าแต่ไปเอาสับปะรด ไปหาแย่บ่
ไปหาแย่มา
เอามาดูหน่อยครับ มาดูแย่หน่อยครับ ขุดเอาหรือยิงเอา
ใส่บ่วง ใส่บ่วงเอายิงเอา
เส อ๋อเสบวงเอานี่ครับ
แต่ว่ามันสองหลังเลยหาโตพอดี
เฮ็ดหยังกินนี่
พัดไอ
ผัดบ่
เออ
เฮ้ยอ้วนดีเนาะ
เล่นดิ
ไปไรงี้ไปไรงี้เอ้เฮ้ <laughs> ปล่อยแล้วก็วิ่งจับดิ
มันยิงไม่ทันดอก
<laughs> เออ นี่นะครับ เยนะครับหากับข้าวนะครับ วันนี้ กับข้าว ไอช้างอาหารเยอะนะครับ ช้างอยู่ที่นี่ แต่ว่าคนแหละ คนขาดแคลนนะครับ
คนแหละที่ ไม่มีกับข้าว
ไม่มีกับข้าว
เห็นส่งมาจากเทือเห็นส่งลูกมาเทือ
นี่แหละกับข้าวคน
นี่กับ
2 วันแล้วเนี่ยแค่นี้
2 วันแล้ว
2 วันแล้ว
แต่ทางบนโอ้มีแต่อ้วนๆเลย
จะอ้วนๆเลย
เออ
เอาแง่ตัวนึง หมากัด
เออนั่น
หมากัด
ใส่รถ
ให้พัดเผ็ดเด็กคำหนึ่งอยู่
เออ
คำหนึ่ง
ใส่
โอ้ปลาหน้าตัวนี้มันท่านมีแขกเอามาจะได้
ผักหลายๆ นึกว่าแต่ไปเอาสับปะรด
ตัวนี้เลย
แม่นน่ะ บ่เห็นคนเลย ว่าไปเอาช้างออก
โอ้ งามตัว
สวย สวย สวย
ว่ากินจำแต่สบายเลย
กินหญ้าสบาย อยู่นี่ไปย่างแขกฝรั่งนี่ โลกสวยนี่ ฝรั่งจูงไปได้เลยนะครับ พังบัวนา ให้เดินแขกฝรั่งนี่ โอ้โห
มันเชื่องใช่ดิ
เชื่องมากเลยนะครับ ฝรั่งชอบ
ต่อรองได้
ไอ้เจ้าของว่าขายเหมือนกันครับ ปล่อยนะครับ อยากให้เขาไปอยู่ตรงที่ดูแล ที่คนดูแลดีๆ นะครับ ถ้าปล่อยไปให้คนดูแลดีๆ เขาจะปล่อยอยู่นะครับ ถ้าว่าปล่อยไปให้ที่ว่าไปทั่วแขกเขาไม่ปล่อยนะครับ ต้องให้ไปอยู่กินอาหาร อยู่โลกสวย เขาจะปล่อยอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครดูแล้วยังไง มีคนสนใจยังไงก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ติดต่อกับเจ้าของให้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ